สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
Watch My Channel
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ คุณดนเขา request มา
เขา request หลังจากที่เราทำทั้ง
ใช
เอ็มวี
่
แล้วก็ใดๆไปแล้ว
เออฉัน
เราพูดไปแล้วแหละว่าอยากทำ stage
ใช่จริง
ซึ่งจริงๆอ่ะน้องมี stage ไปสักระยะนึงแล้ว <laughs> เพิ่งเห็น
เออ
ก็คือในรายการ T-Pop Stage นะคะ
T-Pop Stage ถูกต้อง
น้องเอาทั้งเขาเรียกว่าอะไร Double Title ไปโชว์ทั้งสองเพลงเลยแต่อันเนี้ยมันจะเริ่มต้นด้วยตัว
เออ สองเพลงเลย
ซิงเกิลที่สองก่อนก็คือ
Trick or
Trick or Treat ไปดูดีกว่าไม่อยากพูดเยอะ
Trick or Treat ใช
เออ
อยาก่ ดูแล้ว
ใช่ทุกคนคะ ไปดูกันเลยจ้
เย
ไปจ้า
้
า
ฉันชอบเพลง ฉันชอบเพลง
เตรียมเต้นก่อน
ตื่นเต้น
เตรียมเต้นก่อนเตรียมเต้นก่อน
ตาออม
โอ้ย
ลูกสาว
สวย
น้องฝ้ายน้องโต
โจลิน
เออน้อง
พัน
ว่าไม่ได้รักและไม่ได้หลอก
พัน แฮนน่าโอ้โห
ฟังโว้ย
ลดนะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออโอ้ย stage ดีนะ
เออ
เรื่องวันก่อนเธอเข้าใจผิดไป
เอ้ยน่ารัก
Baby I never lie เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย Sorry if I made you cry ขอแค่ถามว่าฉันคิดไง ยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล ก็งานมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป Baby boy baby boy bum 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 ไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจ
วู้ stage น่ารักมากเลย
เนาะ
Care กันจะดี
วู้
ไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีถ้ารีบฉันเลยก็คงไม่หนุกละสิ
โอ้
You better stop ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มั่นใจเอาซะเลยเธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป
โอ้ยสวย
แต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เล
น่ารัก
ยก็เธอคิดไปเองทั้งนั้น
พี่โดนทำบ้างส่งเนี้ย
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่จะรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้เธอเรียกฉันเลยเลย Need a little bit, need a little
เต้นไม่ได้
love, love, trick or treat, trick or treat. I like that, I like that, a little bit of your love, love. แค่หลอกว่าไม่ได้รักนั้นไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้ใจร้ายแค่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไป
โอ้ยหุ่น
วนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน แค่กันสักดี
โอ้ย
ไม่ต้องรีบร้อนต้อง
เราไม่ใช่ แล้ว
รีบฉันเลยก็คงไม่ get
ก็ไม่สนุกสิ
สิ You better stop
ฮ่าฮ่าฮ่า
เธอดูว่านั้นใจเอาสัก
ไอ้
น่ารักเนาะ
ลูกสาว
จะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป ถ้ามองตากันจะรู้เลย
นี่ก็สวยเกิน
ก็เธอคิดไปเองทั้งนั้น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้
จะรู้ว่ารัก
ยังไงอะ
หลอก ลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน อย่าให้ต้องรีบเฉลย
โห หุ่นแต่ละคน
Need a little bit, need a little bit of your love, love. Trick or treat, trick or treat. I like that, I like that. A little bit of your love, love.
น่ากลัวมาก
แค่หลอกว่าไม่ได้รักนั้นไม่ได้หลอก Trick or treat ไม่ได้อยากจะเล่นตัวแค่เอาให้ชัวร์
อ่า
จะเปลี่ยนไปสักวัน
อ่าฮะ
ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพลงอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
That's right.
ไม่จำเป็นต้องคุยว่าสรุปฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ Boy you better
ชอบเขาเท่มากเลยอะ
ชอบ โยลิน
think twice I dare to roll the dice
มาดิโมเออ
โอ้ย
เออ
ลูกไม่ใช่ชุดเดียว
เออ อีดอนชอบชุดตาออมาก
แต่แต่เอา สวย
อีไว้มันจะพากูไปซื้ออ่ะ
ชอบ
แต่เธอรักแล้ว
แต่น้องใส่ เอ็กซ์ เอส นะกูขอ เอ็กซ์ แอล
ใช่
ไหนอย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย Cause I need a little
เดี๋ยวงานงานปีใหม่ช่องเนี่ยโคฟโคฟเป็นตาออง
Love, trick or
ชุดโจลินเห็นแล้วหิวไหม
เบคอนสองร้อย
ขนมอ่าเบคอน
love แค่หลอกว่าไม่ได้รักมันไม่ได้หลอก
ชิคาชิ
โอ๊ย
น่ารัก
เออ ending ending
เออดีทุกคนเออเออมันไม่ยอมกันเออมันสวย
โอ้ เลิศ
เลิศ
โอ้ย หยุดจะหยุดอวยได้ยังไงหรอ
จริง
ฉันฉัน happy แล้วฉันก็ภูมิใจหนึ่งอะค่ะทุกคน
ถูกต้อง ดีมาก
นี่น่ารักเดี๋ยวพูดทีเดียวอยากดูต่อ
เออเออเออ
ได้
ไปค่ะเต้ยพร้อมยังคะเพลงนี้
ไปดูอีกเพลงหนึ่งไปเลยนะคะ Booty
พร้อมนะคะ
บอม
Bomb
โอเค ค่ะ
Bomb Bomb
ไปดูกัน
เป็นไฟมาแล้วค่ะ
เลยจ้า
ไปจ้า เอ
อุ้ย
อ
อันนี้คือ
แซ่บ เออ
เออเออโอ้โชโชลินเท่มาก
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it
บอมบอม
ถ้าเราทาวเวอร์แบบน้องเราก็คงผอมได้นะมึง
มึงซีจีสวยมากอะ
จริง
Better watch it bomb bomb like bomb bomb
บอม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 
สวยจริง
Bomb
ไป
bomb bomb yeah bam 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 คืออยากเข้ามาใกล้กันอย่างนี้ Come and get to know me ไม่อยากให้เธอ
วู้
โอ้ชุดเขาเท่จังเลย
เท่มาก
อยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้
ชุดสนี้สวยอ่ะเหมือนยังไม่เห็นเลยปะ
ใช่เป็นเออชุด stage เนาะ โหน้องมาสวย
โอ้
เออเออไป
ไปไป
รอมคอม ปลอม
ทำไมต้องมัวแต่อยู่ในกรอบชีวิตนั้นไม่ใช่ I just wanna be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจนะให้เป็นแบบใคร
เออสวยสวยไปลูก
เออ
เข้าใจได้ไหม
เออ
เออ
You know you know
โหเสียงเสียงเสียงอ่ะไอ
ฉันชอบชุดเซตนี้จังเลย
เอออุ้ยอู้
Let me show you how I do it, do it. Give me booty bum bum, I'ma shake it bum bum. When I bring it back, back, got that candy yum yum. Yeah, my booty bum bum like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bum bum like bomb, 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 yeah, boom, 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 yeah, bam, bam, bam.
บอม โห
Got my lip gloss on
นั่งไม่ติด
million, but haters come, come on, come on, come and get some.
กูแล้วตอนนี้ร้านเปิดแล้วด้วยอ่ะกูว่าต้องมีอะเพลงน้องเปิดอะ
คือเปิดโอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะนิดเดียว
I'm not critical, yeah, you know you like me. For
เออถ้าเปิดมาทุกคนต้องเต้นได้แล้วนะทุกคนพร้อม
ใช่
อ๋อ
พร้อม
blocking
อ๋อ
อะไรที่มันทำได้ไม่ต้องแค่สักวันได้ไหม
โอ้ย
ไม่ว่าวันเวลาจะ
น้องตั้งใจน่ารักจังเลยเนาะ
จริง แต่ว่าฉันนั้นจะไม่มีวัน
อ่าแดนเซอร์มาแล้วแดน
เออ
เออมาว่ามาว่า
เซอร์มาแล้ว
ก็พวกครูครูที่อยู่ใน เอ็ม วี นั่นเอง
เออ
โหกูชอบมากตั้งแต่ซีนใน เอ็ม วี แล้วอะการเต้นแบบนี้ คือเกาหลีมาก
กล้องดีด้วยนะกล้องแบบ
บอมบอม
บอม
เออ
สวยมาก
บอม
มันต้องใช้ช่วงสะโพกเยอะมากเลยอ่ะ
มึงเหนื่อยแบบ
โอ้โหแข็งแกร่งมาก
มึงเต้นทุกวีคแล้วกูยังไม่เห็นหยุดเลยเนี่ย แถมว่าเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแบบ
โอ้บอ blocking
เปลี่ยน
blocking
อ่ะ
blocking อะ
พวกคุณครูก็สุดเหมือนกันเนาะ
สุด
เออ
อู้ ลูกสาว
ลูกสาวแม่เออ ending เลยสิคะ
เออ
เออ
โหสวยมากเนี่ยขนลุกเออ
เออเอ้ย
อุ้ย วิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง
โอ้โจลินสวยมาก
มึงจะ
เอ้ย ร้อยเป็นไฟค่ะ
ปรบมือ
เลิศ
มันมาก
นั่งไม่ติด
เออ
ทุกคนนั่ง
เสียอาการมาก
โซฟาจะแตกแน่
จับหัวค่ะตึง
ตึงตึงตึง
ตึงตึงตึง
Booty Bomb Bomb Booty Bomb Bomb
งานปีใหม่ว่าชวายฉันมีชุดแล้วฉันจะโคเป็น
ตาอ่อม
อีสาน คือเกียรติต้องสั่งตัดแล้วล่ะค่ะ
เออ
ขอผ้าเยอะที่สุด
วัดตัวหนึ่งไปเหมาผ้าก่อนแล้วค่อยวัดไซส์
เออขอผ้าเยอะที่สุด ไปเหมาผ้าก่อนเออ
ทุกคนเป็นสองเพลงที่
น้อง
เนาะ
แตกแตนเป็นคนละ feel แต่ว่าแตกแตน
แต่
ทั้งหมด
แต่แต่ทั้งหมดไม่แปลกใจทำไมเขาเลือกไม่ได้แล้วก็เอามันเป็น title ทั้งสองเพลงไปเลย
ทั้งสองเพลง
จริง
เราว่าดีทั้งคู่แบบดีคนละแบบอย่าง
อืม
ใช่
แล้วน้องทำได้ดีนะ
ชัดเจน ใช่ใช่ใช่คือ Booty Bomb อ่ะอาจจะไม่ใช่เพลงที่เราได้มีโอกาสฟังบ่อยเพราะว่า
เออ
Trick or Treat น่าจะเป็นเพลงที่ฟังบ่อยได้มากกว่า
จริง อืม
แต่ว่าเป็นเพลงที่ถ้าไปร้านตอนเนี้ย
ต้องเปิด
กูต้องลุกแล้วก็ต้องเท้าโต๊ะแล้วก็แบบ
แล้วทุกคนเจ็ดคนจากเจ็ดเจ็ดสถานที่จะต้องมารวมเป็น blocking
ใช่เจ็ดคนคนละโต๊ะมาจากคนละที่แต่ว่ามารวมกันมองตาปุ๊บรู้เลยว่าใครเป็นใครแล้วก็ไปเต้นได้
เป๊ะ เออ ใช่มองตาเลยว่าใครเป็นใคร
กูโจลินนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เพื่อนกันเราไปเจอกันที่ร้านแต่พอเพลงนี้ขึ้นทุกคน
รู้เลย
สามารถรู้เลยว่าใครยืนตรงไหน
คือทำ work รอแล้วอะแล้วก็เคลียร์พื้นที่หน่อยค่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนยิ่งกว่ารายการช่วงนะคะทุกคนเดบิวต์
ขอพื้นที่หน่อยค่ะ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าบอกเลยว่าแบบขอพื้นที่หน่อยค่ะแล้วทุกคนก็คือลุกเต้น
เอ อ อยากเห็นแล้วว่า
เพลงแบบเพลงสนุกมากอันนี้ชื่นชมไปที่
สนุกมาก
T-Pop Stage ด้วยเราว่า stage ดี
ใช่เขาให้ stage
stage
มาก
ดีมา
ดีมาก
ก
ยอม
ยอม
<laughs> ยอมการลงทุนนี้อันนี้คือแบบเออชอบอะเราเราในฐานะคนดูไม่ต้องไม่ต้องเกี่ยวกับออฟฟิศหรืออะไรนะอันนี้ในฐานะที่แบบเราเป็นคนดูเองเราว่ามันคุ้ม
เออ
จริง
กับการที่เราได้เห็นไม่ว่าจะ
อืม
อะไรแบบนี้เนาะ
ไม่ใช่แค่ โฟร์อีฟด้วยคือทุกๆศิลปิน
ศิลปิน
ใช
อะ
อื่นๆที่ได้ไป่ขึ้นอ่ะ
ใช่คือเรารู้สึกว่าเออมันมันมีการ
เป็นระ
create มันไม่ใช่แค่มาร้องแล้วจบไปมันคือการ
ใช่
มีโชว์โชว์
create หนึ่งโชว์ที่แบบ มันมีเรื่องราวการด้วยแบบตั้งแต่ Trick or Treat ก็คือแบบ
กราฟ งกราฟิก
อาลงโต๊ะลงทุกอย่าง prop prop อะไรคือเหมือนแบบเขาก็เต็ม
นางเขาว่าไหน เอ็มวี เลย อ่ะ
จัดเต็มอ่ะ
ที่เอออันหลังนี่คือ
อืม
ซี จี สวยจริงมึงแบบ
จริง
จึ้ง
แล้วจอทั้งหมดตรงนั้นน่ะโอ้โห
ไฟสีชมพูแอลซี ดี
ขนลุก
อยากให้มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเนาะน้องๆจะได้มีพื้นที่ในการแบบฝึก
อืม
แสดงแสดงศักยภาพของตัวเองจริงๆแล้วศิลปินไทยอ่ะเก่งๆเยอะมีความสามารถ
ประสบการณ์เออความสามารถใช่
ใช
เยอะไปหมดเพียงแต่ว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าอาจจะยังมีรายการหรือหรือพื้นที่ใน
่
ใช
การโชว์ความสามารถเนี่ยไม่เยอะมากนัก
่
อื
T-Pop Stage เป็นอีกหนึ่งรายการที่ทำให้ศิลปินไทยได้
ม
แสดงศักยภาพทุกคน
อวยหน่อยค่ะอวยหน่อยค่ะรายการช่วงนะคะไปตามดูได้นะคะ
เออ แล้วรายการดีมากแบบเขาลงทุนกับทุกโชว์แบบดีมุมกล้องแบบเลิศ
ใช่ใช่ใช่
ใช
สตูใหญ่จึ้งนะคะ
่
เออ
ทุกคนฝากไว้ด้วยเวทีก็ใหญ่มากนะคะเวทีจริงนะโอ้
จริง
เออ
ชุด ไม่ต้องพูดถึง
บูติปอมด้วยอ่ะ
Booty Bomber คือ
เฮ้ยชุดนี้ยังไม่เคยเห็นสวยคือเราชอบเวลา
เจ้าช่างเคยเห็น
โฟร์อีฟ มาเป็นเซตเดียวกันแบบเป็นชุดแบบชุดเซตชุด
เออเนาะมีลายอะไรอย่างเงี้ย
ชุดแบบคอน
เซตชุด
เซต
เซปต์อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ชุดคอนเซปต์อะไรเงี้ยมันน่ารักนะแม
แต่งหน้าแตก่แต่แต่ว่าสวยจึ้ง
สวยจึ้ง
สวยจึงคือมึงเลือกเมนกันเลยอ่ะยังมาต้องมีสักคนหนึ่งที่แบบ
คลิปวงได้ปะ
เออเธอชอบ
อ่า
ending แบบเจ็ดเจ็ดคน
โอทีเซเว่นหนึ่งดี
เออ
ending เจ็ดคน
เนาะ ดีมากทุกคน ดีใจทุกครั้งที่ได้ทำ 4EVE นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสอะไรยังไงก็ทยอย
จริง เออทำต่อไป เออ
ตอนนี้รู้สึกว่าอยากไปสร้าง playlist 4EVE แล้วว่าเราทำเยอะมากจริงๆนะ
จริง
ใช่
คะ เดี๋ยวยังไงแบบสร้างไว้ให้ตามไปดูได้ใน playlist นะทุกคน
ถูกต้อง
เออ
เราทำแบบเยอะ
ครับผม
เนาะ
มากหลากหลาย แล้วก็หลาย ๆ เพลงด้วยแกะบงแกะบั้มอะไรก็คือ
stage ก็ทำ
ทำไปเรื่อยนะคะทุก
ใช่
คน
Walk Work เบื้องหลังต่างๆก็ม
เพราะที่นั่งอยู่นี่คือ
เออ
ี
for R ทั้งหมด
ใช
ใช่
มีเมน่แล้วหมดเลยนะคะ
มีเมนแล้วหมด
ใช่
ทุกคน
เลยนะคะทุกคน
ทุกคนอย่าลืมไปติดตาม
หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะมาช้าแต่มานะนะ
ครับผม ใช่แล้วจ้า ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก สาม ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel สำหรับวันนี้เราทั้ง สาม คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย